วันนี้เราจะมาขอแนะนำส่วนประกอบของตู้เชื่อมอินเวอร์เตอร์ Alltech สองร้อยห้าสิบ มีปุ่มปรับกระแส การเชื่อมจอแสดงผลการเชื่อมเป็นแบบ แอล ซี ดี และปุ่มปรับ Arc Force ส่วนช่องตรงกลางด้านล่างมือที่เราเห็นนี้จะเป็นช่องระบายอากาศขนาดใหญ่เพื่อช่วยระบายความร้อนของอุปกรณ์ภายใน ด้านล่างสุดจะเป็นจุดต่อสายเชื่อมและสายดิน ซึ่งเป็นจุดต่อแบบใช้งานได้รวดเร็วง่าย คราวนี้เรามาดูด้านหลังเครื่องกันบ้างนะครับ ด้านล่างสุดจะเป็นสวิตช์แบบ Air Circuit Breaker ขนาด สามสิบสอง แอมป์ ซึ่งมีความปลอดภัยสูงกว่าสวิตช์ปกติทั่วๆไป ด้านบนเป็นพัดลมระบายความร้อนขนาดใหญ่ ใช้ไฟ ดี ซี ยี่สิบสี่ โวลต์ ซึ่งสามารถระบายความร้อนให้อุปกรณ์ภายในได้เป็นอย่างดี จะหมดปัญหาเรื่องความร้อนภายในครับ ต่อไปเราจะมาดูอุปกรณ์ภายในกันบ้างนะครับ สิ่งแรกที่ผมอยากจะแนะนำคือตัว capacitor เราใช้ capacitor คุณภาพสูงจากแบรนด์ชั้นนำ สามารถทำงานที่อุณหภูมิ แปดสิบห้า องศาเซลเซียสได้เป็นอย่างดี และมีความจุเบี่ยงเบนจากมาตรฐานเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งน้อยกว่าค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานของ capacitor ทั่วๆไป เราใช้อุปกรณ์เกรดพรีเมียมเพื่อป้องกันการเกิดปัญหาการระเบิดของ capacitor ที่ทำงานอุณหภูมิสูง หรือแรงดันไฟเกินกว่าที่ capacitor กำหนดไว้นะครับ เราใช้แผ่นรองช็อตเกรด A มาใช้รองแผ่นวงจรกับโครงเครื่อง และระหว่างแผ่นวงจรกับ heat sink ระบายความร้อน เพื่อลดปัญหาการช็อตระหว่างแผ่นวงจรกับโครงเครื่อง และการช็อตระหว่างแผ่นวงจรกับ heat sink ระบายความร้อน ในสภาวะการทำงานที่มีฝุ่นเหล็กในอากาศ ต่อไปจะเป็นอุปกรณ์สารกึ่งตัวนำ ไอ จี บี ที เราใช้ ไอ จี บี ที ของ Siemens Symphenia นำเข้าจากอเมริกา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนตัว Heat Sink เราออกแบบมาเพื่อให้สามารถระบายความร้อนได้เป็นอย่างดีเป็นเฉพาะของเรา ส่วนแผ่นติดระหว่างตัว ไอ จี บี ที กับ Heat Sink เราใช้เป็นเซรามิกไฟเบอร์ซึ่งสามารถทำงานถ่ายเทความร้อนลงสู่ Heat Sink ได้เป็นอย่างดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราใช้หม้อแปลงทอนลอยจากบริษัทชั้นนำ มีความสูญเสียต่ำ ประสิทธิภาพสูง และอุณหภูมิจากการใช้งานต่ำเรามาดูแผง control พี ซี บี กันบ้างนะครับ เราใช้เทคโนโลยี เอส เอ็ม ที Surface Mount Technology ในการผลิต ซึ่งมีความแม่นยำสูงในการประกอบ ค่า Error น้อย ผลให้แผงควบคุมทำงานได้อย่างมีเสถียรภาพ มีอายุการใช้งานที่ยาวนานกว่าวิธีการประกอบแบบปกติทั่วๆไป จากรายการอุปกรณ์ที่กล่าวมา รวมถึงการออกแบบที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะ เพื่อให้ได้ Duty Cycle ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่กระแสเชื่อมขนาด สองร้อยห้าสิบ แอมป์ ส่งผลให้เครื่องเชื่อม Alltech มีประสิทธิภาพที่สูง และมีอายุการใช้งานที่ยาวนานเป็นพิเศษ